พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
จะไปจับเวลาอยู่ตรงนู้นทราบ
ครับ
เอาผู้โดยสารไปด้วย
โอ้โห โอ้โน
ขยับไปอีก
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น ไม่ไหว ล้มนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาลุก
เฮ้ยห้ามผู้โดยสารหล่นนะเว้ย ห้ามผู้โดยสารหล่นผู้โดยสารหล่นแพ้เลย
โอ้ย เร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย พร้อมยัง จะได้จับเวลา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเดินมานิดนึงเดินมานิดนึง
ซ้ายหน่อย
โอเค
โอเคยัง
โอเค
เริ่ม5
ขึ้นขึ้นขึ้น
10
กว้างดี
15 16 17 18 19
Up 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 up
21 22
ควายก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
3
ข้างล่างคือ
ข้างล่าง 40 41
เขียนมาเขียนมาเขียนมา
42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54
พลัง
55 56 57 58 59 1 นาที
เอาเรือ
1
ไปแล้วครับ
2
งองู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 เอาอีกชุดอ่ะชุด
1 นาที 8
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับอย่าพึ่งวางอย่าพึ่งวางอย่าพึ่งวางเลย เฮ้ย
เอาได้เลยวางได้
ห้ามตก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 เอาวางวางค่อยๆวางค่อยๆวางเฮ้ย
เอาปากกาไปส่ง
โอเค easy easy โอ้โห
Young, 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 what are you doing?
อย่าจะเดินหน้าหน่อย
5
สู้เขา
10
เดินหน้าหน่อย Forward a bit, forward a bit, a bit, a bit, a bit.
15 20
ถอยหน่อย
21 22 23 24 25 26 27 28 29
เดินหน้าหน่อย
30 31 32 33 34 35 36
เสร็จ
37 38แต่ไม่ได้เรื่องไวแต่ไม่ได้เรื่อง
เสร็จแล้ว สามัคคีคือพลังไง
มันในเรื่องที่ไหนเรา ไปเอาแค่นี้เอาแค่นี้
ถ้าจะอยากเบาก็
เชิญ
เอาลงก่อนลงก่อนลง
ไปลงมาไปเลย
เอาจะเอาไปเลยเหรอได้
ไม่ต้องการความไวแต่ต้องการความสวย
ตัวถือง่ายๆกันเลย
ก็ครูบอกให้ทำ40 วิไง
มันก็รู้อยู่แต่ว่ามันไม่สวยเลย
อ้าวเขาจะอ่านออกเปล่า
ไปหาเต็นท์อยู่ให้ได้ปิดหน้าหลังให้เรียบร้อย ถ้าใครปิดไม่เรียบร้อยนอนนี่ ทราบ คนละเต็นท์ปิดให้เรียบร้อยห้ามครูรู้ว่าอยู่เต็นท์ไหน ห้ามครูรู้ว่าอยู่เต็นท์ไหน ถ้าครูเปิดแล้วเจอนอนนี่ ไม่รู้
นอนก่อนเลยดีกว่า
ครูจะหันหลังไปทางนี้หมดเลยจะไม่ดู ให้นิ่ง2 นาทีทราบ ทราบ ไป อยู่ไหนเอ่ย เจ้าอยู่กันตรงไหน เงียบปิด โอ้ไปสักไกลด้วย
ไม่รู้ว่าก็ได้ ออกไหมแอบเห็น
เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่าด้วย อย่าด้วย
โอ้โหนักโคตรจริงข้างในไม่เข้ามาจับมาดูดิ
นอนแคมป์ นอนแคมป์โอเค
โอเค
Sing a song one เพลง Sing a song
เพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้
ไม่ได้
งั้น
ไม่รู้สิ
งั้นนอนนี้นั้นนอนนี้ Sing a song
ซิงไม่ได้
ช้างช้างช้าง
จังอะไร
ช้างช้างช้าง Sing a song Listen me ช้างช้างช้าง
จักจักจัก
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น้องเคยเห็นชักหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตนะจ๊ะ
ดูนะจ๊ะ
โอเค
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา ยาวยาวกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงกว่างามีหูมีตา หางยาว
หนึ่งเพลง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นอยู่คนเดียวนะ จัดไปช้างช้างช้าง เร็ว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหางงวง
หันหน้ามาดิ
มีเขี้ยวไต่งวงหว่างาง มีหูมีตาหางยาว
โอเค
โอเค
โอเค นอนนี่นอนแคมป์
นอนแคมป์ดิ ร้อนแล้วเนี่ย
เคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงกว่างามีหูมีตาหางยาว